เพื่อคือเหมือนโฟกัสหลุมเทอร์โบเหมือนโฟกัสหลุมเทอร์โบ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
โปรเบิลนะครับพงษ์อมรวิชุปภานะครับก็เป็นทั้งกรรมการของสมาคมนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เป็นผู้ตัดสินคิดคะแนนสกอร์ตามแข่งขันทั่วไปครับ
ครับผมวันนี้ที่อยากจะปรึกษาโปรเบิลเพราะคือมีนักกอล์ฟมาถามผมว่าเฮ้ยตอนนี้เวลาไปแข่งมักจะเห็นเรื่องของว่าวันนี้ตัดสินผู้ชนะด้วย Stableford เลยอยากจะรู้เทคนิคว่าทำยังไงเราถึงจะได้ถ้วยหรือพูดง่ายเป็นแชมป์สำหรับ Stableford โปรเบิลช่วยแนะนำหน่อยครับ
ครับผมสำหรับระบบ Stableford นะครับอันนี้เป็นระบบที่เป็นการแข่งขันเป็นคิดเป็นคะแนนนะครับเราไม่ได้คิดเป็น under เหมือนอย่างทั่วไปก็คะแนน Stableford นั้นจะสามารถแบ่งออกมาเป็นตั้งแต่เบอร์ดี้นะครับจะได้สามคะแนนพาร์ได้สองคะแนนโบกี้ได้หนึ่งคะแนน double bogey ก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ
ครับ
วิธีการที่จะทำให้ได้คะแนนมากที่สุดก็คือเราก็ควรที่จะตีพาร์ให้ได้มากที่สุดหรือโบกี้ให้ได้น้อยที่สุดนะครับแล้วแฮนดิแคปเนี่ยมันอยู่ที่ว่าระบบการคิดแต้มต่อนั้นเป็นแบบไหนด้วยนะครับ
อ่าครับ
ถ้าเป็น สามสิบหก System ระบบการคิดแต้มต่อของ System นั้นเราก็สามารถคำนวณได้ว่าหลุมไหนจะเป็นหลุมต่อเรานะครับเพราะว่าระบบ Stableford นั้นจะถูกอ้างอิงกับ Handicap Scale ของแต่ละหลุมในสนามนะครับ
อ่าครับ
ยิ่งถ้าเป็นหลุม Handicap Scale ต่ำๆครับหนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสิบ อันเนี้ยแล้วก็ยิ่งเป็นหลุมที่ต่อให้เราหนึ่ง stroke ต่อหลุม
อ่าก็คือถ้ามีแฮนดิแคปก็จะไปต่อหลุมตาม handicap scale ก่อน
ใช่ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นล่ะถ้าหลุมไหนที่เป็นหลุมต่อของเราแล้วเราทำสกอร์ได้ดีอย่างเช่นเราทำได้พาร์มันเหมือนเราได้โบนัสครับเราจะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำสกอร์ให้ดี
ครับ อืม แสดงว่าคือเทคนิคในการได้ Stableford เยอะๆคือเราต้องรู้ว่าเราตีแฮนดิแคปเท่าไหร่
ใช่ครับ
และหลุมไหนเป็นหลุมต่อ
ครับ
ต้องพยายามเก็บหลุมต่อนั้นให้ได้ถ้าเป็นเบอร์ดี้นี่คือโบนัสเป็นพาร์นี่ก็คือจะปรับต่อหนึ่งก็เหลือเป็นเบอร์ดี้เลยถูกไหมครับ
ใช่เลย ใช่ครับ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นคือถ้าอยากจะชนะก็คือต้องรู้ว่าต่อหลุมไหน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับและโฟกัสที่หลุมนั้นเป็นพิเศษเพื่อคือเหมือนโฟกัสหลุมเทอร์โบ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
อ่า ใช่ครับผมอ่าโอเควันนี้ขอบคุณโปรเบิลมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ต้องการจัดกอล์ฟให้องค์กร แดดดี้จุนพร้อมดูแล แล้วทุกหลุมของคุณจะมีเรื่องเล่าครับ